สวัสดีครับผมบอยศิริชัยนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้นะครับหยุดการแสดงในช่วงของ ภาวะโรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า เมื่อนี้ได้ออกจากบ้านครับเพราะว่าจะต้องมาเฮ็ดธุระนะครับมีเจ้าภาพ เริ่มมีเจ้าภาพโทรติดต่อสอบถามเริ่มจากการถามข่าวถามข่าวเข้ามาว่าหมอลำเฮาสิได้เปิดแสดงกันตอนใดนะครับแต่ก็ยังมีเจ้าภาพคือเก่านะครับมีเจ้าภาพติดต่อจ้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า มาคือเก่าคือมื้อนี้นะครับบ้าน โคกสง่านะครับตำบลปอพานอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามานะครับหาท่านพระอาจารย์นะครับหรือคณะกรรมการผู้ติดต่อว่าจ้าง นะครับผม ตอนนี้เดินทางมาฮอดวัดแล้วนะครับ จากมหาสารคามหรือว่าจากบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยมานี่น่าจะประมาณ เอ่อ น่าจะประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับยังบ่ทันได้ฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับค่ายโศกเชือกนะครับผม โอเคตอนนี้มาฮอดวัดแล้วครับ ฮอดวัดแล้ว ฮอดวัดแล้ว ครับตอนนี้มาฮอดบริเวณวัดนะครับซึ่งวัดอยู่ติด ถนนใหญ่มหาสารคามร้อยเอ็ด เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าภาพกันนะครับลืมลืมใส่แมส ถึงทางบ่วะ นะครับวัดค่อนข้างที่จะ สะอาดแล้วก็สงบเรียบร้อยนะครับ เบิ่งการปลูกต้นไม้นี่ผักสวนครัวอย่างนี่แหละครับพี่น้องการเป็นหมอลำนี่ทำเอ่อเหมือนกับเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวนะครับเฮ็ดงานแล้วค่ะได้ไปเห็นสถานที่เห็นวัฒนธรรมแบบแต่ละหมู่บ้านแต่ละสถานที่ก็สิแตกต่างกันออกไปนะครับ วิหารกลาง นมัสการครับ น้องแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันนี้ผมบอยศิริชัยมาทำสัญญาสิ่งเดินทางมาหอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บาจางวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นงานฉลองวิหารหลังนี้นะครับ ฉลองวิหารใหม่นะครับหลังใหญ่ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับสิมีการก่อสร้างมีงานผาป่าก่อนปีหน้าฟ้าใหม่ครับ คิดว่าโควิดคงสิผ่านไปนะครับ
อาบัตรประเภทเหรอ
นะครับ พี่น้องมาทำบุญนะครับอยู่บ้านโคกสง่าครับตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ติดถนนเส้นร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับขันมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ซ้ายมือก่อน ก่อนค่ายโศกเชือกนะครับ นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมาหอดพระอาจารย์เลยมา สอบถามนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มต้นทำสัญญาครับ
อันนี้น้ำข่อยยังเจริญ เจ้าอายุหลายปานใด
สามสิบสองครับย่างสามสิบสาม
อันนี้ขณะนี้ตั้งจักจักปีแล้ว
ปีเข้าปีที่ห้าครับ
โอ้ยบ่บอกว่าเขา ก็ขาดสิข้าม
นี่เห็นว่าอันนี้สองแปดเก้าเลย กฐิน
บ้านเดียว
อำเภอเขื่องใน ยี่สิบห้าตุลาคมสองสองเก้าเป็นกันหลัง
ระยะทางเนาะ
ขอบัตรก่อนนะครับ
ประชาชน
ครับ
เอาบัตรของ
เอาของพระอาจารย์ไปเลยครับ ยี่สิบหก
คน
เมษายน
ซุมื้อนี้เขาก็ใช้อันนี้เนาะ ใช้โทรศัพท์ก็สำบายอย่างหนึ่ง จั่งข้อยหาผ้าป่าข้อยก็หาแต่นำเฟซนำ LINE เดะข้อย บ่ค่อยได้ลงไปหาคนมากมาย อายุสามสิบหกปี
บ้าน
โคสง่าเลย
บ้าน โคกสง่า ตำบลปอพาน แต่กี้บ้านปอพานนี่ก็ได้มาดูอยู่ครับ
อ๋อ
มากับระเบียบ บ้านโอนบ้านปอพาน
ตะกี้เจ้าอยู่ คณะระเบียบบ่
ครับผม
อยู่ปีพ.ศ.ใด
พ่อสอเริ่มเข้าไปปีห้าสองครับ
โอ้ ตะกี้ระเบียบมานี่ปีสี่สาม เก้าหมื่นห้าปีนั้น
อืม ครับ
จ้าง
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสี่ห้า
ครับ
ห้าสี่ห้าสาม
ห้าสี่ห้าสามไปแสดงในงาน
ฉลองวิหาร
ฉลอง วิหารมหาโกงว่าจ้าง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสว่าง ไปแสดงที่วัด ชื่อวัดยังครับ
วัดประสานศรัทธา ประสานศรัทธา
ประสานศรัทธาตำบลปอพาน อำเภอเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวมือ มือ มือเอ่อมือมาแสดงนะผมตั้งต้นผ้าป่า
เออ
ให้พระอาจารย์สามพันแล้วก็สิ
หา
หาน้ำสมาชิกหาน้ำแฟนคลับ
เออ
ตื่ม ให้ครับ
มันต้องเป็นจั่งซั้นนะหมอลำเอาบุญนำกัน
ผม
ได้ได้ยกเลิกหลายงานบ่
เจ็ดสิบแล้วครับเลื่อนแต่ว่าบ่มียกเลิกเพราะว่า
เรื่อง
คันคือคือที่ที่มันเป็นสัญญาเก่าคันคันมีการยกเลิกนี่คือ คือบ่บ่คืนเงินมาจำเลยครับแต่ว่าคันเลื่อนเขาก็เอาราคาเก่าเอามาจำไปคือเก่า
อ๋อ
ท่านพระอาจารย์สวัสดิ์บุญชูครับ
อืม
ว่าจ้างคณะหมอลำใจเกินร้อยเพื่อทำการแสดงในวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสว่างครับ ไปแสดงที่วัดประสานศรัทธา บ้านโคกสง่าตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดราคา สองแสนห้าหมื่น บาทมัดจำไว้ สองหมื่น บาท คงเหลือ สองแสนสามหมื่น บาทครับหากรัฐบาลหรือ ทางการห้ามให้งดจัดงานหมอลำจะคืนเงินมัดจำ
อืม
เจ้าภาพให้ข้าวสารสามกระสอบน้ำดื่มสามสิบถังครับลงชื่อผู้จัดงานเรียบร้อยครับ
อืม
ครับผม แต่ว่าช่วงนั้นบ่มีฝนหรอก <laughs> มกรา บ่ได้ครับ
ได้ข่อยเส้นไสนี่
ครับถ้าถ้ามีฝนเนี่ยก็ต้องมาคุยสมมติว่าฝนมันเศร้าหาทุ่มเขาก็เล่นไปก็เลทฮอดแปดโมงเช้าเก้าโมงเสียครับบอกแต่ว่าคันมันเล่นบ่ได้เลยนี่ก็สิกลับมาแสดงใหม่ ครับ
โอ้บ่ตกดอก
ก็บ่ตกดอกครับ
คันเย็นนั่นนั่น แต่ว่าอั่นคันข่อยเฮ็ดใส่ช่วงสงกรานต์นี่มักตกค่ำคักๆเด้
นั่นป่ะครับ
แม่นคันวันที่สิบห้านี่แม่นโลด
มัน ทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันที่ เจ็ดมกราคมนะครับหกสี่ งานฉลองวิหารวัดประสานศรัทธาครับ บ้านโคกสง่าตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยปักหมุดไว้ นะครับผมเดี๋ยวมาพอกันม่วนกันแบบสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับครับหลังจากที่ทำสัญญาแล้วนะครับเดี๋ยวไปสำรวจสถานที่ว่าเวทีเขาสิตั้งได้ประมาณใดนะครับสิหันหน้าไปทางทิศทางใดนะครับหมอลำใจเกินร้อยนี่อันนี้บอกให้พี่น้องรู้จักจักหน่อยว่า บ่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับเป็นธรรมเนียมที่เพิ่นยึดถือมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์นะครับ สถานที่ค่อนข้างที่สิคับแคบนะครับแต่ว่าก็ต้องสามารถ เฮ็ดให้ได้นะครับ อ่ะอันนี้ขามได้ครับบ่บ่บ่ได้รื้อคือเวทีก็ตั้งนั่งลานขามเลยครับ
บ่บ่ได้รื้อออกเนาะ
บ่ได้รื้อครับ แต่ว่าก็สิมาฮอดพี่อยู่เด้ครับ
เออสิรื้อออกอยู่ละรื้อออกคือเก่า
อย่าอย่าเอาไงขันไหล อย่าเอาไงขันไหลมัน
เสียง
มันสถานที่ว่าพ่อ
เสียงแนวนี้
เอาย่อลงจักหน่อย เอาเสียงเสียงไปหน่อยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับจังจังสี่จังสี่ได้ครับเสียงไปทางห้องน้ำจังสี่ได้อยู่ครับเพราะว่าคันเสียงทางนั้นสิสิไปชนกับพระ ชนกับพระอันแมนแมนครับสิเสียงไปจังสี่ได้
คันเสียงก็คือมองมองเบิ่งก็สิบ่หลายเด้อนี่
ครับมันมันมันก็ต้องต้องสั่นละครับ แต่ว่าก็ต้องเอาของลง นี่แหละครับเป็นเหตุเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคณะเพิ่นเพิ่นเอารถเฮ็ดเวทีข้อดีคือประหยัด
แม่นประหยัดพื้นที่
อ่าคนงานประหยัดคนงานแล้วก็เฮ็ดงานได้เร็วนะครับแต่ว่ามาเจอสถานที่แบบนี้ถ้าเป็นรถเวทีคือจบเลย <laughs> อันนี้เป็นเวทีนั่งลานครับยืดยืดได้หดได้ครับ
เออเอาเอาเอาไงขันไหลมันสถานที่เขาบ่พอ
ครับ ถ้าสั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนครับ
มามาไปหมดก็
มาสักหัว
เดี๋ยวลง
จักหน่อย
ลงเฟซเขาได้
เอออย่าคู่ลงเฟซ
ได้ล่ะโทรศัพท์มาไปนำ เจ้าอยากถ่ายนำบ่แม่นติ
ครับครับ
ใช่ใช่ต่ำใช่
เอาเอาเอาโปสเตอร์มาหน่อยครับ
มาถือกับแค่นั้น
ใบหนึ่งครับ ครับผม สัญญาพระอาจารย์ติดเลย
ไม่สองอะไรบ้างไม่สอง งามสามอันก็ดี ครับเออเอาดีเนี่ย ไปรวยกันเด้อ
ครับ
ไปรวยเขายังได้จ้างดูดิ
ครับก็ เฮ็ดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหมอลำใจเกินร้อยในช่วงที่อยู่ใน อ่าภาวะโรคระบาดนะครับ ที่ทุกอย่างจะต้องหยุดชะงักชั่วคราวนะครับ แต่ว่า บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย ยืนยันกับคณะเจ้าภาพว่าเฮาพร้อมที่สิสร้างสรรค์ผลงานสืบสานวัฒนธรรมแล้วก็มีผลงานที่มีคุณภาพ เพื่อรับใช้พี่น้องแฟนๆนะครับ พอแต่ทางรัฐบาลเพิ่นเปิดให้เฮาก็สามารถที่จะแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ม่วนกัน ทันทีนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ และก็ติดตามช่อง YouTube ของหมอลำใจเกินร้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับนะครับ เป็นคลิปง่ายๆ ตามแบบของบอยศรีชัย อย่าลืมเบิ่งแล้วกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ลงโซเชียลให้บอยศรีชัยในเด้อขอบคุณหลายๆครับ